โยมทั้งหลาย ขณะนี้หากโยมกำลังฟังเสียงนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้า ก่อนค่ำ หรือก่อนจะหลับตาลงพักใจ ขอให้รู้ไว้เถิดว่า การที่โยมได้ยินธรรมะในเวลานี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หลายคนคิดว่า ชีวิตที่กำลังเปลี่ยน ความรู้สึกที่กำลังแปลกไป เหตุการณ์ที่ไม่เหมือนเดิม เป็นเพียงเรื่องธรรมดา เป็นเพราะอายุ เป็นเพราะโชค เป็นเพราะคนอื่น แต่ในมุมของธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า เมื่อเหตุพร้อม ผลย่อมปรากฏ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ โดยไร้เหตุ วันนี้อาตมาจะไม่ได้มาพูดเพื่อให้โยมกลัว ไม่ได้มาขู่ ไม่ได้มาบอกว่าใครดีหรือชั่ว แต่จะพาโยมค่อยๆมองชีวิตของตนเองด้วยใจที่สงบ เพื่อให้เห็นบางสิ่ง ที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ แต่ไม่เคยมีใครบอกอย่างตรงไปตรงมา สิ่งนั้นเรียกว่า สัญญาณว่ากรรมเก่าเริ่มให้ผล กรรมไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นเรื่องที่ควรรู้ โยมทั้งหลายคำว่ากรรมไม่ใช่คำสาปไม่ใช่สิ่งลึกลับ ไม่ใช่เรื่องงมงาย กรรมคือการกระทำทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ ที่เราเคยทำไว้ ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว บางกรรมให้ผลเร็ว เหมือนขว้างหินลงน้ำ เสียงดังแล้วเงียบหาย แต่บางกรรมให้ผลช้า เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ฝังอยู่ใต้ดิน รอวันงอกงาม หลายคนใช้ชีวิตมา สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี โดยไม่เคยรู้เลยว่า เมล็ดพันธุ์บางอย่างกำลังค่อยๆโตอยู่ในใจ จนวันหนึ่ง ผลของมันเริ่มปรากฏ และคนผู้นั้นก็ถามว่าทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้ กรรมเก่าเริ่มให้ผลอย่างเงียบๆ ไม่เคยมีป้ายบอกล่วงหน้า โยมเอ๋ย กรรมไม่เคยประกาศตัว ไม่เคยบอกว่า ระวังนะ ฉันจะมาแล้ว กรรมเก่าจะมา อย่างเงียบ อย่างแนบเนียน และมักมาในรูปของความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เช่น ใจที่เคยนิ่ง เริ่มฟุ้งง่าย คนรอบตัวเริ่มเปลี่ยน เรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ ความสุขที่เคยมีกลับจืดลง สิ่งที่เคยได้ง่ายกลับยากขึ้น หลายคนคิดว่า คงแค่เหนื่อย คงแค่เครียด คงแค่ดวงไม่ดีช่วงนี้ แต่แท้จริงแล้ว นั่นอาจเป็นสัญญาณเริ่มต้น ที่กรรมเก่ากำลังขยับตัว ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อให้บทเรียน สัญญาณแรกที่มักเกิดขึ้น ใจเริ่มไม่เหมือนเดิม โยมลองถามตนเองเบาๆ ช่วงนี้ใจหงุดหงิดง่ายขึ้นหรือไม่ อดทนน้อยลงกว่าสมัยก่อนหรือเปล่า เรื่องเดิมๆแต่กลับรับไม่ได้ คำพูดเล็กน้อยกลับแทงใจ หากโยมพยักหน้าในใจ ขอให้รู้ไว้ว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตคือผู้ล่วงหน้า จิตคือผู้กำหนด เมื่อกรรมเก่าจะให้ผล สิ่งแรกที่เปลี่ยนไม่ใช่โลกภายนอก แต่คือโลกภายในใจ เพราะใจคือที่รับผลก่อนเสมอ หลายคนพลาดตรงนี้ เพราะรีบโทษคนอื่น เมื่อใจเริ่มหนัก ชีวิตเริ่มติดขัด สิ่งที่มนุษย์ทำโดยอัตโนมัติคือ โทษคน โทษสถานการณ์ โทษโชคชะตา แต่ไม่เคยมองย้อนกลับมาที่ตนเอง โยมทั้งหลาย อาตมาไม่ได้บอกว่าทุกอย่างเป็นความผิดของโยม แต่ธรรมะสอนให้เรารู้ว่า เมื่อมีผล ย่อมต้องมีเหตุ และเหตุไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเราเลย กรรมเก่าไม่ได้ตามมาหลอกหลอน แต่มาเพื่อให้เราหยุดและเรียนรู้ หากโยมกำลังฟังตอนนี้ แปลว่าใจของโยมพร้อมจะฟัง ไม่ใช่ทุกคนที่จะเปิดใจฟังธรรมะเรื่องกรรม เพราะหลายคนกลัว หลายคนไม่อยากยอมรับ แต่การที่โยมเลือกฟัง เลือกหยุด เลือกอยู่กับเสียงนี้ แปลว่า จิตของโยมกำลังอยู่ในจังหวะของการตื่นรู้ และต่อไป อาตมาจะพาโยมไปดูสัญญาณลึกๆอีกหลายประการ ที่บอกว่า กรรมเก่ากำลังให้ผลจริง ไม่ใช่แค่ความรู้สึกคิดไปเอง และที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อเห็นสัญญาณแล้ว เราควรทำอะไรทันที เพื่อไม่ให้ชีวิตไหลลงไปลึกกว่านี้
สัญญาณกรรมเก่าที่ปรากฏในชีวิตประจำวัน เมื่อผลเริ่มแตะชีวิตจริง โดยไม่ต้องมีใครบอก โยมทั้งหลาย เราได้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงภายในใจ ซึ่งเป็นสัญญาณแรกที่กรรมเก่าเริ่มขยับตัว อาตมาจะพาโยมค่อยๆมองชีวิตประจำวัน ด้วยสายตาที่สงบขึ้น ลึกขึ้น และซื่อสัตย์กับตนเองมากขึ้น เพราะกรรมไม่ได้ให้ผลในรูปของฟ้าผ่า หรือเหตุการณ์ใหญ่โตเสมอไป แต่ส่วนใหญ่จะค่อยๆแสดงตัวผ่านสิ่งเล็กๆที่เราคุ้นชิน จนมองข้ามไป สัญญาณที่หนึ่ง สิ่งเดิมๆเริ่มไม่ให้ผลเหมือนเดิม โยมลองนึกดูเงียบๆ สิ่งที่เคยทำแล้วได้ผล กลับไม่ค่อยได้ผลเหมือนก่อน ความพยายามเท่าเดิม แต่ผลลัพธ์น้อยลง ใช้แรงมากขึ้น แต่ความสุขน้อยลง หลายคนบอกว่า อาจเป็นเพราะอายุมากขึ้น อาจเป็นเพราะเศรษฐกิจ อาจเป็นเพราะคนอื่นเปลี่ยน แต่ในทางธรรม นี่คือสัญญาณสำคัญอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อเหตุเก่าหมดแรง ผลเก่าก็ย่อมเปลี่ยนไป สิ่งดีที่โยมเคยได้รับอาจเป็นผลของกรรมดีเก่าที่กำลังให้ผลจนใกล้หมด และเมื่อผลนั้นเริ่มอ่อนลง ชีวิตจะเริ่มส่งสัญญาณว่า ถึงเวลาสร้างเหตุใหม่แล้ว สัญญาณที่สอง ความสัมพันธ์เริ่มเปลี่ยนโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ โยมทั้งหลาย กรรมเก่ามักแสดงตัวชัดผ่านคนมากกว่าสิ่งอื่นใด บางคนเคยใกล้ชิดกลับห่างออกโดยไม่มีเรื่องใหญ่ บางคนเคยเข้าใจกันดีกลับพูดกันไม่รู้เรื่อง บางคนที่เคยช่วยเหลือกลับเริ่มเฉยชา หลายคนเจ็บปวดเพราะคิดว่าเขาเปลี่ยน แต่ธรรมะสอนให้เรามองลึกกว่านั้น ความสัมพันธ์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นลอยๆ แต่เป็นผลของเหตุร่วมกัน เมื่อกรรมเก่าเริ่มให้ผล เส้นทางของแต่ละคนจะเริ่มแยกออกตามเหตุที่ตนสะสมไว้ อาตมาอยากให้โยมฟังประโยคนี้ด้วยใจสงบ คนที่ควรอยู่ต่อจะอยู่ต่อ คนที่ควรจากจะค่อยๆจากไปเอง ไม่ใช่เพราะใครเลว แต่เพราะเหตุไม่ตรงกันแล้ว สัญญาณที่สาม เราเริ่มเห็นด้านที่ไม่เคยเห็นของตนเอง โยมเคยเป็นไหม เคยคิดว่าตนเองเป็นคนใจเย็น แต่ช่วงนี้กลับโกรธง่าย เคยคิดว่าตนเองให้อภัยเก่ง แต่กลับฝังใจ เคยคิดว่าตนเองไม่ยึด แต่กลับทุกข์เมื่อเสีย นี่ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือกระจกของกรรม เมื่อกรรมเก่าจะให้ผล มันจะพาเอานิสัย อารมณ์ และความยึดที่ซ่อนอยู่ ค่อยๆโผล่ขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อให้เราเห็นความจริงของตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้รู้จักตน ชนะยิ่งกว่าชนะผู้อื่น หากโยมเริ่มเห็นด้านที่ไม่สวยของใจ นั่นแปลว่า จิตกำลังเริ่มตื่น ไม่ใช่กำลังตกต่ำ สัญญาณที่สี่ เรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องหนักในใจ โยมลองสังเกตดู คำพูดธรรมดาแต่ทำให้คิดทั้งวัน เหตุการณ์เล็กน้อยแต่ใจไม่ยอมปล่อย เรื่องที่เคยผ่านได้กลับติดอยู่ในใจนาน นี่ไม่ใช่เพราะโยมอ่อนแอ แต่เพราะแรงต้านในใจเปลี่ยนไป เมื่อกรรมเก่าเริ่มให้ผล พลังใจที่เคยแบกเริ่มอ่อนลง ไม่ใช่เพราะใจไม่ดี แต่เพราะใจแบกมานานแล้ว อาตมาอยากให้โยมจำไว้ ความหนักของใจไม่ได้วัดจากขนาดของปัญหา แต่วัดจากพลังใจที่เหลืออยู่ สัญญาณที่ห้า เริ่มตั้งคำถามกับชีวิตมากขึ้น โยมเริ่มถามตัวเองหรือไม่ เรากำลังใช้ชีวิตแบบนี้ไปเพื่ออะไร ทำไมถึงเหนื่อยแต่ไม่รู้จะหยุดตรงไหน ทำดีแล้วทำไมใจยังไม่สงบ คำถามเหล่านี้ไม่ใช่คำถามของคนหลงทาง แต่เป็นคำถามของคนที่เริ่มมองเห็นทาง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกข์คือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่พาเราเข้าใกล้ความจริง เมื่อกรรมเก่าเริ่มให้ผล มันจะพาเอาความไม่สบายใจมา เพื่อบอกเราว่า ทางเดิมอาจไม่ใช่ทางที่ควรเดินต่อไปแล้ว สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำผิด เมื่อเห็นสัญญาณเหล่านี้ โยมทั้งหลาย ตรงจุดนี้สำคัญมาก คนจำนวนมากเมื่อเห็นสัญญาณกรรมจะรีบทำสิ่งเหล่านี้ รีบหนี รีบหาคนช่วย รีบแก้ที่ภายนอก รีบหาสิ่งมาปิดความรู้สึก แต่ลืมทำสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุด คือ หยุดแล้วฟังใจตนเอง กรรมเก่าไม่สามารถแก้ด้วยการวิ่งหนี แต่ต้องแก้ด้วยการตั้งหลัก และต่อไป อาตมาจะพาโยมเข้าสู่หัวใจสำคัญที่สุดคือ เมื่อรู้แล้วว่ากรรมเก่าเริ่มให้ผล เราควรทำอะไรทันที เพื่อไม่ให้ชีวิตไหลไปตามแรงกรรมเดิม เป็นขั้นตอนที่สงบ ไม่เร่ง ไม่ฝืน และทำได้จริงในชีวิตประจำวัน
เมื่อรู้แล้วว่า กรรมเก่าเริ่มให้ผล สิ่งที่ควรทำทันทีเพื่อไม่ให้ชีวิตไหลไปตามแรงกรรมเดิม โยมทั้งหลาย เมื่อเราเริ่มมองเห็นสัญญาณ เริ่มรู้ว่าใจเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยน ความสัมพันธ์เปลี่ยน สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การรีบแก้ ไม่ใช่การรีบทำอะไรให้มากขึ้น แต่คือการหยุดอย่างมีสติ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การหยุดคือจุดเริ่มต้นของปัญญา ถ้าโยมฟังถึงตรงนี้ แปลว่าใจของโยมเริ่มพร้อมจะหยุดแล้ว ขั้นตอนแรก หยุดโทษ หยุดหนี หยุดเร่ง โยมทั้งหลาย เมื่อกรรมเก่าเริ่มให้ผล สิ่งที่ทำให้ชีวิตหนักขึ้น ไม่ใช่ตัวกรรม แต่คือการต่อต้านผลของกรรม เรามักถามว่าทำไมต้องเป็นเรา ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้ ทำไมชีวิตไม่ยุติธรรม คำถามเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่ถ้าเราจมอยู่กับมันนานเกินไป ใจจะยิ่งเหนื่อย อาตมาอยากให้โยมจำไว้ กรรมให้ผลแล้ว ไม่มีใครย้อนกลับไปแก้เหตุเก่าได้ แต่เราสามารถไม่สร้างเหตุซ้ำได้ การหยุดโทษคือการหยุดสร้างกรรมใหม่ ในขณะที่กรรมเก่ากำลังให้ผล ขั้นตอนที่สอง ยอมรับผลโดยไม่ยอมแพ้ชีวิต หลายคนเข้าใจผิดว่าการยอมรับคือการยอมแพ้ แต่ในทางธรรม การยอมรับคือการยืนอยู่กับความจริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้เห็นความจริงย่อมไม่ทุกข์เพราะความจริงนั้น โยมไม่จำเป็นต้องชอบสิ่งที่เกิดขึ้น แต่โยมสามารถไม่เพิ่มความทุกข์ด้วยการต่อต้านมัน ลองพูดกับใจตนเองเบาๆว่า ตอนนี้ผลของเหตุเก่ากำลังทำงาน เราจะดูมันด้วยใจที่สงบ เพียงแค่นี้ ใจจะเริ่มเบาขึ้น โดยที่สถานการณ์ยังไม่ต้องเปลี่ยนเลย ขั้นตอนที่ สาม สังเกตใจแทนการตัดสินใจ ช่วงที่กรรมเก่าให้ผล ใจจะอ่อนไหว คิดเร็ว ตัดสินใจเร็ว ซึ่งเป็นช่วงที่คนมักสร้างกรรมใหม่โดยไม่รู้ตัว เช่น พูดแรงกว่าปกติ ตัดขาดเร็วเกินไป ตัดสินคนจากอารมณ์ ทำอะไรเพราะอยากหนีความรู้สึก อาตมาอยากเตือนโยมอย่างเมตตา ช่วงนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องใหญ่ด้วยใจที่ยังไม่สงบ สิ่งที่ควรทำคือ ดูใจ ดูว่าใจหงุดหงิดหรือไม่ ใจอยากเอาชนะหรือเปล่า ใจอยากหนีหรืออยากจบเร็ว เพราะใจในช่วงนี้ไม่ใช่ใจปกติ แต่เป็นใจที่กำลังรับผลกรรม ขั้นตอนที่ สี่ ลดการกระทบเพื่อให้กรรมหมดแรง โยมทั้งหลาย กรรมเหมือนไฟ ถ้าไม่เติมเชื้อ ไฟจะค่อยๆดับ ในช่วงนี้สิ่งที่ควรทำคือ ลดการพูดที่ไม่จำเป็น ลดการเถียง ลดการอธิบายตัวเองมากเกินไป ลดการคาดหวังให้คนเข้าใจ ไม่ใช่เพราะเราแพ้ แต่เพราะเรารักษาใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ไม่ต่อสู้คือผู้ชนะอย่างแท้จริง การลดการกระทบคือการไม่สร้างแรงสะท้อนให้กรรมเดิมยืดอายุออกไป ขั้นตอนที่ ห้า สร้างเหตุใหม่อย่างเงียบๆ โยมอาจคิดว่าต้องทำบุญมาก ต้องแก้กรรมใหญ่ ต้องเปลี่ยนชีวิตทันที แต่ธรรมะสอนให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น พูดดีขึ้นวันละนิด ให้อภัยในใจแม้ยังไม่พูดออกไป ไม่ซ้ำเติมใครแม้ใจอยาก ทำสิ่งดีโดยไม่หวังผล การสร้างเหตุใหม่ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องสม่ำเสมอ อาตมาอยากให้โยมจำประโยคนี้ไว้ กรรมใหม่ที่เบาจะค่อยๆดึงชีวิตออกจากกรรมเก่าที่หนัก จุดสำคัญที่หลายคนไม่รู้ โยมทั้งหลาย เมื่อกรรมเก่าเริ่มให้ผล และเราตั้งหลักได้ถูกต้อง จะเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่รู้ คือชีวิตจะเริ่มนิ่งขึ้นก่อนจะดีขึ้น อย่าตกใจถ้าช่วงนี้ชีวิตยังไม่ดีขึ้นทันที ความนิ่งคือช่วงที่กรรมกำลังหมดแรง เหมือนคลื่นทะเลก่อนจะสงบ ต่อไป อาตมาจะพาโยมเข้าสู่เรื่องที่ลึกขึ้นอีกขั้น คือการแยกให้ออกว่า อะไรคือกรรมเก่าที่ควรปล่อยให้จบ และอะไรคือบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้ เพราะไม่ใช่ทุกความทุกข์ที่ควรแก้ บางอย่างควรวาง ขอให้โยมพักใจ หายใจเข้าออกช้าๆ แล้วฟังต่อด้วยใจที่อ่อนโยน แยกให้ออกว่าอะไรคือ กรรมเก่าที่ควรปล่อยให้จบ และอะไรคือ บทเรียนที่ใจต้องเรียนรู้ โยมทั้งหลาย เมื่อเราเริ่มตั้งหลักได้ หยุดโทษ หยุดหนี และเริ่มดูใจอย่างสงบ ขั้นต่อไปที่สำคัญมากคือ การรู้จักแยก เพราะความทุกข์ในชีวิตไม่ได้มีลักษณะเดียวกันทั้งหมด บางความทุกข์เป็นเพียงผลของเหตุเก่าที่หมดหน้าที่แล้ว แต่บางความทุกข์คือบทเรียนที่ถ้าเราไม่เรียนมันจะกลับมาอีก พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความไม่รู้ทำให้เวียนซ้ำ ความรู้ทำให้หลุดพ้น กรรมเก่าที่ควรปล่อยให้จบ มักมีลักษณะอย่างไร โยมลองฟังอย่างสงบ กรรมเก่าที่ควรปล่อยให้จบ มักมีลักษณะดังนี้ เราทำดีที่สุดแล้วในระดับหนึ่ง แก้ไขแล้วแต่ผลยังเปลี่ยน ยิ่งฝืน ยิ่งเหนื่อย ยิ่งพยายามควบคุม ยิ่งเจ็บ เช่น ความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างทุกข์ สถานการณ์ที่เราคุมไม่ได้ เรื่องเก่าที่แก้ซ้ำก็ไม่จบ กรณีเช่นนี้ ธรรมะไม่ได้สอนให้สู้ต่อ แต่สอนให้ยอมรับแล้ววาง ไม่ใช่วางเพราะแพ้ แต่วางเพราะเข้าใจ การวางไม่ใช่การหนี แต่คือการไม่ต่อแรงกรรม โยมทั้งหลาย หลายคนกลัวคำว่าวาง เพราะคิดว่าเท่ากับยอมแพ้ เท่ากับไม่รับผิดชอบ เท่ากับไม่สู้ แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้รู้จักวาง คือผู้รู้จักรักษาใจ เมื่อกรรมเก่าให้ผล ถ้าเรายังดึง ฝืน อธิบาย พิสูจน์ นั่นคือการต่อแรงให้กรรมเดิม การวางคือการไม่เติมพลัง ให้ผลของเหตุเก่าขยายตัว บทเรียนที่ใจต้องเรียนรู้จะไม่หายไปเอง ในขณะเดียวกัน มีความทุกข์บางอย่างที่ไม่ใช่แค่กรรมเก่า แต่คือ ครู เช่น เราโกรธง่ายเพราะอะไร เราผูกพันมากเกินไปหรือไม่ เราคาดหวังจากคนอื่นเกินจริงหรือเปล่า เราให้ค่าใจคนอื่นมากกว่าใจตนเองหรือไม่ ความทุกข์แบบนี้ถ้าไม่เรียนรู้ มันจะวนกลับมาในรูปแบบใหม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกข์จะสอนซ้ำจนกว่าเราจะเข้าใจ วิธีแยกให้ออกอย่างสงบ อาตมาอยากให้โยมใช้คำถามง่ายๆกับใจตนเอง ถามว่า ถ้าเรื่องนี้หายไป ใจเราจะเปลี่ยนจริงไหม หรือถึงหายไป ใจเรายังทุกข์แบบเดิม ถ้าคำตอบคือ ใจยังทุกข์แบบเดิม แปลว่า ปัญหาอยู่ที่ใจ ไม่ใช่สถานการณ์ แต่ถ้าคำตอบคือ ใจจะสงบขึ้น แปลว่า นี่อาจเป็นกรรมเก่าที่ถึงเวลาควรปล่อย คนส่วนใหญ่ทุกข์นาน เพราะแก้ผิดจุด โยมทั้งหลาย นี่คือเหตุผลที่หลายคน เปลี่ยนงานแต่ยังทุกข์ เปลี่ยนคนแต่ยังเจ็บ เปลี่ยนที่อยู่แต่ใจยังหนัก เพราะสิ่งที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ภายนอก แต่เป็นท่าทีของใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า โลกไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่ความยึดของเราทำให้โลกกลายเป็นทุกข์ เมื่อแยกออกถูก ใจจะเริ่มเบาโดยไม่ต้องรอผลลัพธ์ สิ่งที่โยมจะเริ่มสังเกตเห็นคือ ใจไม่รีบ ใจไม่ร้อน ใจไม่ดิ้น ใจเริ่มอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น แม้สถานการณ์ยังเหมือนเดิม แต่ความทุกข์จะเบาลง นี่คือสัญญาณว่า โยมกำลังเดินถูกทาง อาตมาจะพาโยมเข้าสู่บทสรุปที่ลึกและอ่อนโยนที่สุดคือ เมื่อกรรมเก่าให้ผลครบแล้ว ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไร และเราควรใช้ชีวิตต่อไปด้วยใจแบบไหน เพื่อไม่กลับไปทุกข์แบบเดิมอีก เป็นตอนที่เหมาะมากสำหรับการฟังก่อนนอน และเป็นจุดที่ทำให้ผู้ฟังอยากกลับมาฟังช่องนี้อีกครั้ง
เมื่อกรรมเก่าให้ผลครบแล้ว ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไป ถ้าเราเดินต่อด้วยใจที่ถูกทาง โยมทั้งหลาย ถ้าโยมฟังมาถึงตรงนี้ อาตมาอยากให้โยมรู้ไว้ก่อนสิ่งอื่นใดว่า โยมไม่ใช่คนอ่อนแอ โยมไม่ใช่คนดวงตก และโยมไม่ได้เดินมาผิดทางตลอดชีวิต แต่โยมคือคนที่กำลังตื่น ช้าบ้าง เร็วบ้าง ตามเหตุตามปัจจัย กรรมเก่าไม่เคยตั้งใจทำร้ายใคร โยมเอ๋ย หลายคนกลัวคำว่ากรรม เพราะคิดว่า กรรมคือการลงโทษ แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า กรรมไม่ได้ให้ผลเพื่อทำร้าย แต่ให้ผลเพื่อสอน ถ้ากรรมตั้งใจทำร้าย มนุษย์คงไม่เหลือโอกาสเรียนรู้ ไม่เหลือโอกาสปรับใจ ไม่เหลือโอกาสเริ่มใหม่ แต่ที่โยมยังฟังอยู่ ยังหายใจอยู่ ยังรู้สึกอยู่ แปลว่า กรรมเก่ายังให้โอกาสโยม
เมื่อกรรมเก่าให้ผลครบ ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนจากข้างใน โยมอย่ารอให้โลกภายนอกเปลี่ยนแล้วค่อยสบายใจ เพราะในธรรมะ การเปลี่ยนที่แท้จริงเริ่มจากใจ สัญญาณว่ากรรมเก่าเริ่มหมดแรง ไม่ใช่การได้สิ่งใหม่ แต่คือ ใจไม่ดิ้นเหมือนเดิม ใจไม่เรียกร้องมากเท่าเดิม ใจไม่ต้องการคำอธิบายจากทุกคน ใจเริ่มอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น นี่คือการเปลี่ยนที่เงียบแต่ลึก ชีวิตหลังผ่านกรรมเก่าจะไม่หวือหวา แต่จะมั่นคง โยมทั้งหลาย หลายคนคิดว่าเมื่อพ้นทุกข์แล้ว ชีวิตต้องดีมาก ต้องสมหวัง ต้องสุขตลอด แต่ธรรมะไม่สอนแบบนั้น ชีวิตหลังเข้าใจกรรมจะไม่สุดโต่ง แต่จะพอดี สุขแต่ไม่หลง ทุกข์แต่ไม่จม มีแต่ไม่ยึด เสียแต่ไม่แตกสลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้รู้จักพอดีย่อมไม่ขาดและไม่เกิน สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่ากลับไปใช้ใจแบบเดิม โยมเอ๋ย นี่คือจุดที่สำคัญมาก หลายคนผ่านทุกข์มาได้ แต่กลับไปใช้ใจแบบเดิม กลับไปคาดหวังมาก กลับไปรีบ กลับไปฝืน กลับไปพิสูจน์ตนเอง แล้วทุกข์ก็วนกลับมาอีก อาตมาอยากฝากโยมไว้ว่า อย่ากลับไปใช้ใจที่เคยทำให้โยมทุกข์ ไม่ใช่เพราะใจนั้นไม่ดี แต่เพราะใจนั้นเหนื่อยมาแล้ว วิธีใช้ชีวิตต่อหลังเข้าใจกรรม อาตมาอยากสรุปให้โยมง่ายๆ เป็นแนวทางเงียบๆ ที่ใช้ได้ตลอดชีวิต ทำดีโดยไม่เร่งผล ทำเพราะถูก ไม่ใช่เพราะอยากได้คืน พูดให้น้อยลง แต่จริงใจมากขึ้น คำพูดน้อยแต่ไม่ทำร้าย เลือกสงบมากกว่าชนะ เพราะชัยชนะที่ไม่สงบ คือความแพ้ในระยะยาว อยู่กับปัจจุบันให้มาก เพราะอดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ให้อภัยเพื่อปล่อยใจตนเอง ไม่ใช่เพื่อคนอื่น ถ้าโยมกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน อาตมาอยากให้โยมรู้ว่า ช่วงที่ใจนิ่งแต่ชีวิตยังไม่ชัด ไม่ใช่ช่วงอันตราย แต่มันคือช่วงเปลี่ยนผ่านของกรรม เหมือนฟ้าก่อนสว่าง เหมือนทะเลก่อนนิ่ง เหมือนใจที่กำลังวางของหนัก อย่ารีบ อย่าฝืน และอย่ากลัว
โยมทั้งหลาย ถ้ามีเพียงประโยคเดียวที่อาตมาอยากฝากไว้ ขอให้เป็นประโยคนี้ ชีวิตไม่ได้ต้องการให้เราเก่งขึ้น แต่ต้องการให้เราเบาขึ้น เมื่อใจเบา กรรมเก่าจะหมดแรง กรรมใหม่จะเบา และชีวิตจะเดินต่อไปอย่างไม่หลงทางอีก ขอให้ธรรมะที่โยมฟังในวันนี้ ไม่เป็นเพียงเสียง แต่เป็นเพื่อนในวันที่ใจเหนื่อย และหากวันใดโยมรู้สึกหนัก รู้สึกสับสน รู้สึกไม่เข้าใจชีวิต ขอให้กลับมาฟัง กลับมานั่ง กลับมาหายใจกับช่องเสียงธรรมะสอนใจอีกครั้ง เพราะทางธรรมไม่เคยปิดประตูใส่ใคร ที่พร้อมจะกลับมาอยู่กับใจตนเอง ขอให้โยมทุกคนค่อยๆพ้นทุกข์อย่างสงบและอย่างเข้าใจ